อาจารย์มีคำถามค่ะว่าคุณทักษิณเนี่ยทำไมถึงเลือกจะเดินทางไปดูไบในช่วงนี้
ครับ
ซึ่งมีการจับตามองดูว่ามันดูจะมีหลายๆปัจจัยในทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นคุณทักษิณกำลังไม่แน่ใจอะไรหรือเปล่าค่ะ
ครับเอาตอบสั้นๆง่ายๆเลยนะครับหนึ่งที่เดินทางในช่วงนี้ก็แปลว่า นายใหญ่มั่นใจว่าวันที่สิบสี่เนี่ยไม่มีอะไรในกอไผ่มีแต่หน่อไม้ กรณีคดีของคุณเศรษฐาที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าระยะเวลาที่นายใหญ่ท่านขอศาลเนี่ยนะครับคือตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบหกเนี่ยนะฮะคดีคุณเศรษฐาเนี่ยจะนัดอ่านคำวินิจฉัยวันที่สิบสี่ นะครับเพราะนั้นถ้านายใหญ่คิดว่าคุณเศรษฐาจะมีเหตุเพศภัยแล้วก็นายใหญ่ไม่ไปหรอกครับอันนี้เขาเรียกว่าสบายใจก็เลยไปอันนี้ ผมฟันธงประเด็นที่หนึ่งก่อน
ค่ะ
ประเด็นที่สองนี่นะครับ เรียนเลยว่าคือหลายท่านนะถามผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า นายใหญ่เขามีอะไรที่ดูไบทำไมจะต้องไป นะครับ ก็เลยไปตรวจสอบดูนะครับก็เลยเอามาบอกกับ คุณคุณพรวดีกับ คุณพึ่งนภาวันนี้ว่านายใหญ่ท่านมีนัดหมายเรื่องธุรกิจการลงทุนของท่าน
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ผมผมผมไม่อาจพูดได้มากกว่านี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องธุรกรรมส่วนตัวของ ของของท่าน
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเท่าที่ตรวจสอบมาเนี่ยมันเป็นธุรกิจเรื่องการลงทุนของท่านซึ่งขณะที่อยู่ที่ดูไบเนี่ยนะครับ นายใหญ่ท่านก็มีธุรกิจร่วมทุนนะครับกับผู้กับผู้ร่วมทุน หลายราย
ค่ะ
อืม
นะครับและเข้าใจว่าจะมีการประชุม meeting กันเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เลยต้องอขออนุญาตศาลซึ่งก็เป็นการปฏิบัติตามกติกา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ได้รับการประกันตัวแบบมีเงื่อนไขเมื่อจะไปก็ต้องไปขออนุญาต
ค่ะ
เมื่อไม่ให้อนุญาตก็ไม่ไปเรื่องก็มีอยู่เท่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะแปลว่าคุณ
อืม
คุณธนพรเนี่ยมองว่าการเดินทางไปของคุณทักษิณเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายใจกับคดีความที่จะเกิดขึ้น
ครับ ครับ
เอ่อ โดยเฉพาะคดีของคุณเศรษฐาด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
เอ่อ ดูเหมือนว่าก็จะ แต่ว่ามีหลายท่านในแวดวงทางการเมืองก็จะมองที่ไม่เหมือนกับคุณธนพรเหมือนกันบอกว่า
ครับ ครับ
เอ๊ะ การเดินทางไปอย่างเงี้ยไม่มั่นใจหรือเปล่าในเรื่องของคดีความตรงส่วนนี้
ครับผม ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีประวัติที่เดินขอเดินทางออกนอกประเทศไปอย่างนี้แล้ว
ฮะ ครับ
แล้วก็
ครับผม
กว่าจะกลับมาก็ใช้เวลาอีกนานหลายปีอะค่ะ
ครับ ครับผมโอ้ย เรื่องหนีนี่เลิก นี่เลิกคิดกันไปเถอะครับ
ค่ะ
คนที่เขาอ่าจะ ออกไปจาก แผ่นดินเกิดนะสิบเจ็ด สิบแปดปีแล้วเขากลับมาได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาไม่มีหนีไปไหนอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนาเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยก็บอกว่านายใหญ่ไม่ไปศาลแน่ ผมนี่น่าจะเป็นคนเดียวที่บอกว่าไปแน่ๆนะครับแล้วนายใหญ่ก็ไปจริงๆ
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วผมก็ยังบอกเลยว่าชั่วโมงนี้เนี่ย คุกคุกเล็กกว่านายใหญ่ครับไม่ต้องกังวล นะครับเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยจนอีกยี่สิบกว่าวันจะพ้นโทษแล้วเนี่ยนะครับนายใหญ่ไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียว
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับดังนั้นแล้วที่คิดว่าจะหนีหนีหนีมันมีความจำเป็นอะไรต้องหนีใน
ค่ะ
อืม
เมื่อวันนี้คุกเล็กกว่านายใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วคดีที่ค้างอยู่เนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในชั้นศาลชั้นต้น
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องสู้ต่อสู้คดีกันอีกตั้งสามศาลอีกหลายปี
ค่ะ
นะครับไม่มีความจำเป็นอะไรเลยนะครับกฎระเบียบราชทัณฑ์ไม่ว่าจะเลือกนอนนอกคุกจะเลือกนอนที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ค่ะ
ระเบียบมันปรับได้หมดทั้งนั้น นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องที่จะไปเทียบโมเดลว่าเออท่านเคยไปโอลิมปิกที่ปักกิ่งแล้วไม่กลับมาอีก
ค่ะ
ค่ะ
อีกเลยเนี่ยผม ผมคือผมคิดว่ามันเอาความรู้สึกน่ะได้
ค่ะ
อืม
แต่เอาข้อเท็จจริงณปัจจุบันนี้เนี่ยมันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ค่ะอาจารย์ที่มองว่าคุณทักษิณเนี่ยอาจจะแสดงให้เห็นถึงความสบายใจของคุณเศรษฐาในวันที่
ครับ ครับ
สิบสี่ สิงหาคมก็ได้เนี่ยค่ะ
ครับ
มัน มันดู มันมีเหตุผลอะไรที่คุณเศรษฐาอาจจะสบายใจได้ว่ารอดในวันนั้นนะคะ
ครับ
มันอาจารย์วิเคราะห์จากอะไรได้ ได้บ้างคะ
เอ้ยผมคือผมเนี่ยไม่เคยวิเคราะห์คดีคุณเศรษฐาจากความรู้สึก ผมวิเคราะห์จากพยานหลักฐานเลยว่าพยานหลักฐานนะครับคดีนี้เนี่ยนะครับที่สำคัญที่สุดนะหนึ่งหน่วยงานกับหนึ่งคนเท่านั้นเอง หนึ่งหน่วยงานคือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี หนึ่งคนก็คือเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับเพราะว่าหน่วยงานนี้และเลท่านเลขาธิการเนี่ย เป็นหน่วยงานเดียวในประเทศไทยและเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่มีหน้าที่และอำนาจในการดำเนินการเรื่องตรวจสอบคุณสมบัติคนจะเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระบวนการต่างๆเนี่ยนะครับ ได้มีการกำหนดเป็นระเบียบแบบแผน เป็นประจำอยู่แล้วนะครับนักการเมืองทุกคนจำนวนปีก็ได้รับการปฏิบัติแบบเดียวกัน
ค่ะ
นะครับดังดังนั้นแล้วเนี่ยจึงไม่เห็นเหตุอะไรนะครับที่ที่จะไปเกี่ยวพันถึงท่านนายกประเด็นที่สองเนี่ยนะครับ
อืม
นายกเนี่ยไม่ได้ถูกพักงานแบบลุงตู่ยังให้คุณให้โทษได้
ค่ะ
ทุกวันอังคารก็มีการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการเมื่อวันก่อนก็มีการแต่งตั้งอธิบดีกระทรวงคมนาคมเยอะแยะ นะครับข้าราชการเนี่ยครับเขาไม่มีใครเนี่ยนะครับจะไม่รู้จักคำว่ารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี นะฮะไม่มีหรอกครับข้าราชการคนไหนในประเทศไทยแม้แต่คนเดียวจะกล้ายกมือออกมาบอกว่า ผู้บังคับบัญชาตัวเองนะครับถ้ายังให้คุณให้โทษอยู่เนี่ยจะทำความผิดไม่มีครับถ้ามีเนี่ยนะครับมันมีมาก่อนหน้านี้แล้วชั่วโมงนี้ไม่มีอย่าว่าแต่สำนักนายกเลยกระทรวงอื่นก็ไม่มี
ค่ะ
ลองไปถามฝ่ายค้านดูก็ได้ว่ามีข้าราชการคนไหนเนี่ยกล้ามาให้ข้อมูลกับฝ่ายค้านไหมว่ารัฐมนตรี
ค่ะ
กระทรวงตัวเองอะทุจริตไม่มีแม้แต่คนเดียวนะครับ
ค่ะ
ค่ะคุณธนพรคะย้อนกลับไป
ค่ะ
ครับ
เรื่องของเอ่อคุณทักษิณในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนิดหนึ่งเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
ทางศาลก็สั่งจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาคุณเพนกวินในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งถ้ามองแล้วหากจะมาเทียบกันกับคุณคดีของคุณทักษิณเนี่ยมันสามารถที่จะเทียบกันได้หรือไม่และความเป็นไปได้ในของคดีนี้ของคุณทักษิณตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ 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 ผมคิดว่าเราไม่ได้อ่านสำนวนนะฮะไม่ว่าสำนวนฟ้องหรืออะไรก็เป็นหน้าที่ของนายใหญ่กับทีมทนายความก็ต้องต่อสู้กันไป
ค่ะ
นะครับแต่นะครับไม่ว่าผลตัดสินจะออกมาอย่างไรเนี่ยนะครับผมพูดได้คำเดียวว่านายใหญ่ไม่หนีไปไหน
อืม
นะครับเพราะชั่วโมงนี้เนี่ยนะครับเขาใหญ่กว่าคุกเยอะนัก นะครับก็ขนาดเขากลับมาเนี่ยเขายังไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวจะไปกลัวอะไรกับกับเหตุการณ์ที่มันยังไม่เกิด แล้วมันยังอยู่ในกระบวนการที่ที่ต่อสู้คดีกันในศาลได้ นะครับเพราะเพราะฉะนั้นแล้วผมถึงบอกว่าแนววิเคราะห์ของผมเนี่ยผมไม่ได้เอาความรู้สึกเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมเอากระบวนการและเอาหลักฐานเนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับดังนั้นเนี่ยกรณีของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยนะครับผมน่ะฟันธงตั้งแต่วันแรกที่เห็นแล้วว่าหนึ่งท่านเศรษฐาไม่พักงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สองเนี่ยบอกว่า พยานสำคัญคือเลขาคอรมอผมฟันธงตั้งแต่หลายเดือนมาแล้วบอกว่ารอดแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เหตุและผลของศาลเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่มีรายงานข่าวออกมาว่าศาลก็มองว่าการไปพบบุคคลสำคัญนั้นเป็นธุระส่วนตัว
ครับ
ส่วนเรื่องอาการเจ็บป่วยเนี่ย
ครับ
ถึงแม้จะเป็นแพทย์เดิมที่เคยให้การรักษาแต่ในไทยก็มีแพทย์อยู่ เหตุและผลของศาลอาจจะทำให้คนในสังคมเนี่ยมองได้ไหมคะว่าถึงแม้จะเปิดเงื่อนไขว่าไม่ได้ห้ามไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศไปได้
ครับ ครับ
ถ้ามีเหตุผลที่เพียงพอ
ครับ
ศาลกำลังจะสื่อสารอะไรผ่านกรณีของคุณทักษิณไปยังสังคมหรือเปล่าคะ
จริงๆเรื่องการสื่อสารของศาลเนี่ยคือท่านก็ตรงไปตรงมานะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดมีเหตุผลมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยท่านก็สามารถพิจารณาใหม่ได้ นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมา
ค่ะ
คุณถ้าอาจนายใหญ่จะไปก็ต้องไปขออนุญาตศาลซึ่งซึ่งท่านก็ไปขอจริงๆ ศาลจะให้หรือว่าไม่ให้นะครับก็เป็นเรื่องของการ พิจารณาของศาลซึ่งว่ากันตามพยานหลักฐาน
ค่ะ
ผมเรียนเลยนะครับว่า เรื่อง นะครับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเขาก็มีจะไปไหนก็ไป นะฮะแต่มันไม่มีความจำเป็นอะไรนะครับนี่เขาก็เดินตามตรอกออกตามประตูให้ขออนุญาตก็ขออนุญาต
ค่ะ
ไม่ให้ไปก็ไม่ต้องไปมันก็มีอยู่แค่นี้
อืม
นะครับส่วนศาลเนี่ยนะครับท่านก็เป็นสิทธิ์ของท่านแล้วก็เป็นหน้าที่ของท่านในเมื่อเป็นเงื่อนไขประกันตัวที่ศาลท่านวางไว้ศาลท่านก็ดูว่าจำเลยเนี่ยปฏิบัติตามเงื่อนไขประกันตัวที่ท่านวางไว้หรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหลักฐานที่เอามายื่นมันยังไม่แน่นหนาพอจำเลยก็ไปยื่นใหม่ นะครับศาลท่านก็พิจารณาใหม่กระบวนการของเราก็เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกครับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอืม
เอาล่ะค่ะขอ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะอาจารย์ธนพร
ครับผม
ค่ะไหนๆอาจารย์มาแล้วอยากให้อาจารย์มองในเรื่องของพรรคก้าวไกลนิดนึงที่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยทั้งคุณพิธาและคุณชัยธวัฒน์เนี่ยจะมีการแถลงปิดคดีเนี่ยแต่ว่าเป็นการแถลงปิดคดีต่อ
ครับ ได้ครับ ครับ ครับ ครับ
สังคมนะคะอาจารย์มองข้ามช็อตอย่างไรทางก้าวไกลต้องการสื่อสารอะไรเรื่องนี้ไปถึงประชาชนบ้างอะคะ
ครับ ครับ แน่นอนครับพรรคพรรคก้าวไกลก็ต้องยืนยันว่าข้อกล่าวหาของกกตเนี่ย มันไม่ใช่นะครับก็เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลทำเนี่ยอันนี้ผมก็เห็นด้วย
ค่ะ
แล้วผมบอกว่าโดยส่วนตัวในฐานะคนเรียนวิชารัฐศาสตร์ผมไม่เคยเห็นด้วยกับการยุบพรรคการเมือง
ค่ะ
แต่แนวการวิเคราะห์นะครับ จนถึงวินาทีนี้ยังไม่มีเหตุผลอื่นหรือเหตุการณ์อื่นที่จะทำให้ผมเปลี่ยนแนววิเคราะห์ได้ว่าพรรคก้าวไกลถูกยุบแน่นอน นะครับส่วนการต่อสู้ของพรรคก็เป็นสิ่งที่พรรคเขาต้องทำอยู่แล้วแล้วก็เขาควรจะทำด้วย นะฮะเพราะว่าพรรคเขายังต้องเดินทางต่อทางการเมืองซึ่งพรรคการเมืองนี้เนี่ยนะครับการยุบพรรคก็แค่เปลี่ยนป้ายชื่อพรรคเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ จะโดนยุบนะครับพรรคนี้ก็ไม่ได้หวั่นไหวแต่แน่นอนว่ากระบวนการในการสร้างความเชื่อมั่น นะครับในกระบวนการในการยืนยันเจตนารมณ์ในการเดินบนเส้นทางการต่อสู้ทางการเมืองเป็นสิ่งที่พรรคเขาต้องทำ
อืม
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้แล้วเราก็ ผมก็ให้กำลังใจกับนักต่อสู้นะครับก็ต้องสู้ไปครับผม